ชื่อผมอยู่คนแรกเจ้าคือไม่เรียกที่
เปิดกล้องมุมจับฉลาก
เป็นไปทางไหนน่ะ
แล้วก็จ่ายตังตังตัง
ชื่อผมอยู่คนแรกเจ้าคือไม่เรียก
หนึ่งไปดิ1 ถึง 5
ชื่ออยู่คนแรกแต่ไม่เรียกไม่เรียกคนไทยมาก่อนเนาะ
5 10 11 15
แน่นอน
โอ้จับไม่เหมือนใครจับแล้วนะสูจับแล้วเหลือ
จับบอแบบไหนว่าเรียกชื่อคนไทยก่อนว่าคนแรกไม่เรียกว่า
เพิ่นครบแล้วนะ
คนครบแล้ว4 คน
เอานี่
ฟังไหน
6 6 3 18นี่
เปลี่ยนกันเสียอ่ะ
อะไรครับ
ของจะอากล็อกแล้ว ไปโน่น ไปโน่น3เท
ไหน ไหนทำไมพับแบบนี้ล่ะ
อย่าเรียกว่า
เบอร์ไปทางไหน
1 ถึง 5งูกินหางหนึ่งอยู่มุมนี้หนึ่งอ่ะ
หนึ่งเริ่มมุมนี่เอา
ไม่ใช่ป้อง
เขาเสียอยู่เดี๋ยวเขาเนี่ยนี่
เดี๋ยวเราได้เบอร์ไหน
อายุเนี่ย
เปิดเราเรียกเอาเลยอยากให้
ไป
โอนหมายไว้ของประชน
ก็ได้นี่500
ได้18กว่า18
ของประชนน่ะคลิกไว้โอนว่ะเดี๋ยวประชนไปโอนเนี่ยติดต่อ
ต้องเสียอยู่เอาไปเรียกกันสองคนเดี๋ยวเขาอยู่
อยู่ฝั่งเลย
สองคนเลยหนึ่งแม่ไหนตำรวจ หนึ่งแม่
ไหนล่ะฉลากเบิดหาหกสิบ เอาแม่ฉลากเฮ้ยฉลากก็ไม่หมด
เอาก็
นี่อยู่กลาง
นั่นเป็นเบอร์หนึ่งไม่อยู่ตรงไหนล่ะ
ฉลากหมด
แล้วคนเดี๋ยวนี้
โอ้ยเห็นระบบจังไหนเดี๋ยวนี้
ทำจังกัน
เดี๋ยวยังเดี๋ยวนึงก็เอานั่นรถ
เหลือถึงเอานั่นเลยครับ
เดี๋ยวนึง
จังไหนมันก็ได้จับ
ตัดออก
เดี๋ยวอยู่วันไหนเด้อ
แจกครับแจกแจก
ปวดเด้อปวดเด้อขาขาขาก็ได้ คู่ได้ทางเดียว
หวานฉลากก็ได้พอใจยัง โอนครับ
เจโรดครับ เสียนแหกี่คนครับเจโรด
20ครับ
คนละเท่าไหร่ครับ
20คนละ600ครับ
พี่ตกใจไปครับ มีเห็นบอกว่ามีรางวัลปลาใหญ่ด้วยเหรอครับผู้จัดครับ
มีรางวัลปลาใหญ่ด้วยค่ะ
รางวัลปลาใหญ่ราคายังไงครับเจโรดครับ
300 บาทครับ
300 บาทครับ
รางวัลเดียวครับ
รางวัลเดียวใช่ไหมครับ
ความขิงครับ
300 บาทรางวัลเดียวรางวัลปลาใหญ่บ่อของเซียนโรด
อันใดอัน ไม่ฉลาดที่ไหนอันใด
เบอร์เก้าเว้ยไปเบิ้งกับเก้าเก้า
เก้าอยู่เนี่ยเนี่ยก่อนทุกไทยเนี่ยก่อนเบอร์1 ถึง 5อะไรหัวที่หางกลับมาไหม
หูกินหาง
โอ้ ก้อนนี้
เก้าก่อนถึงฝั่งเลยนะ
เงินสดสดผู้จัดนับแล้ว
รับประกันปลาเขาก็เดียวครับ
อ๋อรับประกันปลาด้วยเหรอครับ
พุ่งด้วยดีแล้วครับเนาะ
รับประกันปลากี่กิโลครับเจโรดครับ
รับประกันปลา5 กิโล
กิโลครับ
5 โลครับ
15 กิโล
15 โล15 กิโลไม่ถึง15 โล
200
150ครับ มีรอนปลาใหญ่ด้วยครับ300
สุดยอดครับบ่อนี้ บ่อบ้านๆแต่ผู้จัด อินเตอร์เหลือเกินครับพี่น้อง
เอา
พี่โรดอยู่บ้านไหนครับเนี่ย
โนระเวียงครับ
นนระเวียงนะครับ บริเวณนี้ที่จัดนี่บ้านอะไรครับพี่โรด
สีสุขครับ
สีสุขใช่ไหมฮะ บ้านสีสุข เล่าสู่ฟังจาก ผู้จัดนั่นคือหลวงพ่อโลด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  ไปตามสักหน่อยครับผม ท่านรู้สึกว่าลีลาแววดีเหลือเกิน อุ้ย เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่างต่อไว้เด้อ
มีเงินล้านไหมล่ะ
ถ้ามีคนมาขับในรถแข้งขาเด้อ
ทีมผู้จัดต่อครับผม อ๋อเจ้าของบ่อเด็ อ๋อหลังจาก รับมาจากเซียนแหเจ้าของบ่อ กำลังนับตังค์แล้ว บ่อนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ยเป็นเนี่ย ของเป็น8,000
8,000ดิ8,000 บาทครับผม ขอถามแม่อีกทีว่านี่หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย ชื่อ
นนระเวียงครับ
ฮะ
นนระเวียง
ตรงนี้เหรอนนระเวียง
ครับ
เอ้า
เขตนี่แหละ
ไม่ใช่นนดูเหรอ
นนดูปากถนน
ไม่ปากทางถนนนนดูไม่ใช่ใช่ไหมที่เข้ามาเนี่ย นั่นนนดูแต่บริเวณนี้คือบ้านนนระเวียงเหรอนนระเวียงขึ้นตำบลศรีสุขใช่ไหม
ครับ
อ๋อบ้าน
เวียนเนี่ยตำบลเมืองกะไลนนระเวียงตำบลเมืองกะไล
อันนี้สรุปแล้วนี่บ้านอะไร
บ้านนนระเวียง
อ้าวทำไมผู้จัดบอกว่าบ้านศรีสุข
บ้านศรีสุขมันคือพูดเขตศรีสุข
อ้าว
ตั้งปาก ทางดำที่นั่น
สรุปแล้วเป็นโนนระเวียงเหรอ
ครับ
ใช่ไหมน่ะ อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ปลามารับประกันแต่ว่า รางวัลปลาใหญ่ รางวัลที่หนึ่ง400รางวัลที่สอง300แล้วก็รางวัลที่สาม200ครับ
สรุปปลาไม่รับประกัน มีแต่แจกรางวัลอย่างเดียว1 2 3
แจกรางวัลครับ
ขอบคุณครับผม ฝนตก ปล่อยๆเซียนแห20เซียนตะลุยน้ำฝนครับพี่น้อง รอการปล่อยตัวครับผม ตามกันอีก บึ้ม